รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีลายไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM จานส้มและทางเคเบิลทีวี CZ ทั่วประเทศครับวันนี้ข่าวสารที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกัน
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขแนะประชาชนนั้นดูแลสุขภาพช่องปากแปรงฟันอย่างถูกวิธีด้วยการตรวจสุขภาพช่องปากปีละ1ครั้งเช็คสังเกตความผิดปกติในช่องปากของตนเองเพื่อเป็นการป้องกันโรคมะเร็งช่องปากพร้อมรับรองแปรงสีฟันที่ได้มาตรฐานเนื่องในวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติพุทธศักราช 2565
ครับ ก็เป็นประจำทุกปีนะครับคือเป็นวันคล้ายวันของสมเด็จย่านะครับซึ่งท่านถือว่าเป็นพระมารดาแห่งการทันตแพทย์ไทยซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับโดยกรมอนามัยร่วมกับภาคีเครือข่ายกับทางมูลนิธิพอสวนะครับกับทางมูลนิธินะครับทันตสาธารณสุขนะครับก็ได้ร่วมกันที่จะจัดงานนะครับเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการมาทุกปีซึ่งในปีนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับแล้วก็ในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในการที่จัดการให้การบริการการให้คำแนะนำส่งเสริมสุขภาพนะครับทั้งในส่วนของโรงพยาบาลเองนะครับแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขในส่วนกลางนะครับโดยกรมอนามัยเองก็ได้ร่วมกันกับภาคีเครือข่ายนะครับในการจัดให้บริการนะครับด้าน สาธารณสุขการดูแลสุขภาพช่องปากนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วก็ดำเนินการไปเพื่อที่จะให้คนไทยเข้าถึงการดูแลสุขภาพช่องปากโดยที่ไม่คิดมูลค่านะครับซึ่งในส่วนของส่วนภูมิภาคเนี่ยก็ได้ดำเนินการเช่นเดียวกันครับ
อย่างในการจัดงานเนี่ยค่ะยังตัวอย่างเรื่องของแอปพลิเคชันตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ในนี้เนี่ยครับเรื่องของแอปพลิเคชันในของกรมอนามัยที่เราได้ทำมานะครับจริงๆเราได้ทำกับภาคีเครือข่ายนะครับหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านมูลนิธิเองนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองในเรื่องของการที่จะทำให้ ประชาชนนะครับเข้าถึงการดูแลสุขภาพช่องปากแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเฝ้าระวังคัดกรองนะครับว่า เบื้องต้นนะครับโดยในส่วนหนึ่งคือสามารถที่จะรู้ความเสี่ยงของตนเองได้นะครับว่ามี สุขภาพช่องปากเป็นยังไงรวมไปถึงเรื่องของการคัดกรองรอยโรคในช่องปากด้วยมะเร็งในช่องปากด้วยโดยการใช้ AI เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะต้องคัดกรองนะครับก็มีหลายแห่งที่เริ่มทำนะครับในส่วนเหล่านี้ณขณะนี้ก็นอกจากเรื่องของแอปพลิเคชันในการคัดกรองตรงนี้แล้วนะครับเราก็มีแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้ในผู้สูงอายุในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุก็คือที่เราเรียกว่า Blue Book Application นะครับจริงๆก็มีเป็นคู่มือนะครับของการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแต่เราได้ add เพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลสุขภาพช่องปากไปด้วยเรื่องฟันไปด้วยให้กับผู้สูงอายุรวมไปถึงเรื่องของสามารถคัดกรองได้เองนะครับและที่สำคัญก็คืออสม.เองนะครับแกนนำเองก็สามารถที่จะใช้ Blue Book Application ตัวนี้ในการคัดกรองสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ครับสำหรับสวัสดีสถานีข่าวในวันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าทางช่องสวัสดีลายไทย HD วันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ